มาเบิ่งลำไยเด้อนี่เด้อ สิได้กินหน่วยบ่นี่ โอ้ย ตาอยากหัวแท้อีตา <laughs> เบิ่งลำไย
นี่แต่กลาง
มันสิได้ขายนำเขาเด้อ เบิ่ง มาเบิ่งเสียงพี่น้อง มันสิได้กินหน่วยบ่ อยู่บ้านยังดกกว่านี้ เบิ่งก่อนเด้อ สวนลำไย โอ้ย มีหมาลองตองแงงอยู่บ่ได้อะ ตัวนั้นสั่นก็มีแน่อยู่ หังบ่หลาย ถ้าอยากหัวแท้ จะได้ขายละหมู่บ่นี่ <laughs> เบิ่ง มาลองมาแหลงอยู่ ขี้ร้ายก็ปีกายเนาะ ปีกายว่าหน่วยงานอยู่เนาะตา โอ้ย ที่นี่มันขี้ร้ายแท้อีแม่ อีพ่อเอ๋ย ผู้ใดฟื้นบ่ทันมาเอาอีกอยู่ เอาไปไว้ให้เขาเฮานี่ ที่เรียกมาหาตีจะเรียนไปไว้
โอ้ย มันคนไปมันแหละ แต่ว่าคันมันติดนั่นหน่วยใหญ่เด้นี่
ก็บ่ได้ใช้ฟืนคือเฮาเนาะ คือเฮาเนาะใส่ฟืนเนี่ย มันติดก็สิหน่วยใหญ่อยู่แล้วมันห่าง คนฟันมันอยู่ร้านฟันตัว แต่ลำไยบ่มีหน่วย ผู้ใดสิมามันฟันเจ้า เจ้าสิมันฟันอยู่ติ เอ้ย ใจหัวลำไยหัว บ่ได้กินนำเขาดอกเด้อปีนี้ ราคาดีก็บ่มีลำไยขายดอก <coughs> ปีกายว่าได้หลายบาทอยู่เด้อ ใบก็ดีอยู่เด้เนาะ เบิ่ง หน่วยมัน มีห่างๆ มีอยู่บ่หลาย ทางนั้นเป็นไง ไปเบิ่งทางนั้นดู มันมีหน่วยบ่ล่ะ แต่มาเบิ่ง มาเบิ่งทางนี้ดู โอ้ย หน่วยเหมือนลงตรงเน่งอยู่ แต่ว่าเก็บกินไปตาย <laughs> แต่อย่างหัวดีเนี่ย ตั้งหัวสวนลำไยเนี่ย ว่าต้นมันดีอยู่
โอ้ย คือหมากทุเรียนเขาต้นดกต้นบอนอ่ะ
เจ้ คือกันเหรอเจ้ เขาเอิ้นอันนี้มันเป็นดอกฟอยตัวเฒ่านี่ มันบ่บานนี่ เออ มันเป็นดอกฟอยเด้นี่ เห็นบ่นี่ เขาหักถิ่มตัวนี่ เพิ่นว่ามันเป็นดอกฟอย มันบ่บานเลยนี่ มีหน่วยกับสองสามหน่วย มันบ่ดีดอกเขาว่า เขาเฮ็ดว่า เขาเฮ็ดบ่เป็นดอก
เป็น
นี่ เบิ่งเปียงเหมือนลองต้องแนงเว้ย คือบ่ดอ นี่ มาลองต้องแนงอยู่ แต่อยากหัวให้ลำไย เบิ่ง ที่บ้านยังดกกว่านี้เนาะ ที่บ้านดกอยู่เด้ อยู่หน้าบ้าน ที่หลังบ้านก็ดก ที่หน้าบ้านก็ดก อยู่นาบ่ดก นี่ว่าลองลองแหลง เบิ่ง เบิ่ง มันสิเอาหยังมาขายนำเขา แถวพุ้นเป็นไดบุนี่ มาเบิ่งแถวพี้เบิ่งหยัง มันคือกันบ่ โอ้ ลำไยบ่เข้าท่าเด้อว่ะ ปีกายว่าดกอยู่เด้อ ตายได้ใช้หลายบาทอยู่ ปีนี้ติ นายใส่ก็มีแน่อยู่นั่น พุ้น เออ เดี๋ยวเห็นหน่วยจั่งซั้น จั่งซั้นคืออยู่ จั่งซี้ก็บ่มี มีจั่งซั้นมีหลายหน่วยอยู่นั่น ไม่ตรงเติบแล้ว ไปอยากหัวแท้พี่น้อง มันสิได้ขายนำเขาอีหยัง ว่าต้นมันดีอยู่ ใบมันก็ดี ได้ก็ลองลองแหลง